ชาวาชิสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จุดชมวิวกิกอคอ กับวิวอันสุดแสนพิเศษที่ผมตามหาและนั่นก็คือวิวพระอาทิตย์ตกที่ท่านจะได้รับชมกันต่อไปนี้นะครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ของ จุดชมวิวกิกอคอที่มีร้านกาแฟอันแสนอร่อยอยู่ที่นี่นะฮะ ทุกคนครับแล้วตอนนี้ไฮไลท์ของเรานั่นก็คือพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาที่กิกอคอตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับเหลี่ยมเขาลงไปแล้วนะฮะท้องฟ้าก็กำลัง เริ่มทยอยยอแสงลงเรื่อยๆแล้วนะครับ และหมูนกกาที่โบยบินอยู่นี้ก็กำลังเร่งรีบกลับสู่รังเขากันแล้วนะครับ ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าลงไปนะฮะส่วนตัวผมก็เช่นกันนะครับ คืนนี้ก็ต้องเดินทางไปตามหาที่พักกันต่อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็จองไว้ที่อำเภอปายนะฮะ ซึ่งก็สามารถเดินทางจากกิกอคอได้ แต่อาจจะต้องขับรถตอนกลางคืนสักนิดนึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันที่อำเภอปายกันนะครับ ไปดูกันว่าโรงแรมที่ผมพักคืนนี้เป็นยังไงนะฮะ ดูไว้เป็นแนวทางเผื่อใครอยากจะไปพักที่ปายนะครับ ลาแล้วนะฮะกิกอคอแล้วเจอกันใหม่ฮะ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงอำเภอปายแล้วนะครับและนี่ก็คือโรงแรมที่ผมพักคืนนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าห้องพักที่นี่เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ สวัสดีครับทุกคนอรุณสวัสดิ์นะฮะ และนี่ก็คือโรงแรมที่ผมพักที่ปายเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือสภาพด้านหน้าห้องนะฮะ ตอนนี้ตอนเช้านี้หมอกลง อยู่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูในห้องกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ และนี่ก็คือห้องที่ผมพักเมื่อคืนนะครับ นี่เตียงแรกนี้ผมไม่ได้นอนนะครับ โดยธรรมเนียมก็เลยต้องเอา ของมาวางไว้บนเตียงนะฮะ ส่วนนี้คือเตียงที่ผมนอน ที่นี่เขาจะมีโต๊ะหัวเตียงให้อย่างนี้นะครับ นี่ <laughs> ดัดแปลงมาจากบานหน้าต่าง แล้วก็มีโคมไฟ ให้นะครับ มีน้ำเปล่า2ขวดนะฮะ มีที่ตรงหัวเตียงผมไปวางไว้ขวดนึง แล้วก็อยู่ตรงนี้นะฮะ มีกาชงกาแฟให้ มีทิชชู่ มีแก้ว มีช้อนให้แต่ไม่มีกาแฟให้นะฮะ และนี่ก็มีตู้เย็นนะครับ สำหรับใครที่มาทำงานนี่ โต๊ะตัวนี้สามารถนั่งทำงานได้สบายๆนะฮะ มีปลั๊กไฟให้ ลำพังตรงโต๊ะนี้มีให้ถึง3จุดเลยนะครับ โรงแรมนี้มีชื่อว่า Slow Life สบายดี ปาย Bed and Breakfast นะครับ แต่ชื่อ Bed and Breakfast แต่ห้องที่ผมพักนี้เป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำดีกว่าฮะ และนี่ก็คือห้องน้ำ โอ้ยเวลามาห้องน้ำที่ไรนี่ เอาอีกแล้วครับ เจอคนหล่ออีกแล้ว สวัสดีฮะ นี่คือห้องน้ำนะครับ เป็นแบบแยก2ฟังก์ชัน นี่เปิดไฟแล้วครับเนี่ย พอเดินเข้ามาจากประตูปุ๊บ ก็จะเจอตัวซิงค์ ล้างหน้าก่อนเลยนะฮะ ที่นี่ก็จะมีแชมพูกับสบู่ก้อนให้2ชุดนะฮะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องสุขภัณฑ์นะ ห้องสุขานั่นเอง เป็นแบบชักโครกมีสายชำระให้ด้วยนะครับ นี่เป็นที่ถูกใจคนไทยแน่นอน เพราะว่ายังไงเราก็ติดสายชำระมากกว่ากระดาษทิชชู่นะครับ ส่วนห้องทางซ้ายมือนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำครับ นี่ เป็นห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำร้อนนะฮะ เครื่องทำน้ำร้อนนั้นก็มีระบบ ELCB ตัวนี้สำคัญนะครับทุกคน เพราะตัวนี้นี่ จะต้องกดเทสดูว่ามันสามารถทำงานตัดไฟได้ไหมเวลาไฟรั่ว ดูนะฮะ เราก็ต้องลองกดเทสทุกครั้งก่อนใช้นะ เวลามาโรงแรมเนี่ย พอกดปุ๊บมันจะดังตึ้ง แล้วก็จะมีหางตัวนี้โผล่มา แล้วก็กดกลับขึ้นไปเพื่อรีเซ็ตการทำงานนะฮะ โอเค พอกดกลับขึ้นไปไฟเขียวติดแสดงว่าใช้ได้เราลอง test อีกทีนะครับทุกคนเวลาไปโรงแรมนี้ต้อง test ELCB ตัวนี้เสมอนะครับก่อนใช้เครื่องทำน้ำอุ่น กดดูนะครับ พอดังตึ้งตัวนี้ตกลงมาไฟเขียวดับ แสดงว่าระบบตัดไฟใช้ได้นะครับเราก็ reset กลับไปด้วยการดันตัวนี้ขึ้นไปตรงๆโอเคแปลว่าใช้ได้นะฮะปลอดภัย พื้นจะทำเป็นลักษณะปูนเปลือยนะครับแต่เขาก็มีรองเท้าอย่างนี้ให้นะครับกันพื้นเย็นนะครับเพราะอากาศที่ปายนั้น เย็นมากนะฮะ ประตูห้องก็จะเป็นกระจกซะเยอะนะครับแต่ถ้ากลางวันกลัวแสงเข้าเขาก็มีม่านให้นะฮะ มีม่านตัวนี้เลย เดี๋ยววันนี้ผมขอตัว ทำธุระ ส่วนตัวก่อนนะครับเพราะมีแผนเดินทางต่อนะฮะเมื่อคืนเหนื่อยมากมาก็คือนอนทั้งชุดที่ออกมาจากปางมะผ้าอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตทำธุระก่อนนะครับขอรีวิวโรงแรมที่พักเมื่อคืนที่ผ่านมาให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับเป็นโรงแรมที่สงบดีนะฮะเยี่ยมเลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือ โรงแรมนี้ดูนะฮะผมจะแพนกล้องไปทั่วๆห้องเราจะไม่เห็นสิ่งหนึ่งนะฮะ เฉลยเลยแล้วกันฮะนั่นก็คือไม่มีทีวีนะครับที่โรงแรมนี้ แต่สมัยนี้ไม่มีทีวีนี่อาจจะไม่เป็นไรเลยนะฮะเพราะว่าปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีกันนะครับเวลาเดินทางส่วนมากก็จะดูทุกอย่างจากมือถือกันนะครับ เราก็สามารถใช้มือถือของเราในการรับความบันเทิงของเราส่วนตัวได้ ทุกคนครับและนี่ก็คือที่พักที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับ ขับรถลงมาจากปางมะผ้าก็มาแวะพักที่นี่ฮะสโลไลฟ์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าฮะ และนี่ก็คือประตูทางเข้านะครับ ข้างในก็จัดแต่งไว้เป็นบรรยากาศสวนที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติฮะและนี่ครับทางเดิน เป็นแบบนี้นะฮะเหมาะกับคนที่มาเป็น backpack นะฮะถ้าเป็นกระเป๋าอาจจะลากลำบากนิดนึง แต่ก็ระยะทางนิดเดียวนะนึกถึงนิดเดียวก็ถึงห้องแล้วครับ นี่ก็คือห้องที่ผมพักเมื่อคืนนะฮะ และนี่ก็คือทางที่ไปที่ front นะครับ เดี๋ยว ผมจะ check out แล้วฮะเพราะเดี๋ยวจะต้องเดินทางกันต่อนะครับทุกคน และปกติตรงนี้จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะฮะ โอ้มีเพลงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายสักแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เช้านี้ผมจะมากินขาหมูมันโถกับอาหารยูนนานเป็นอาหารเช้ากันนะครับผมเลยมาที่หมู่บ้านสันติชนนะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมลงรถมาแล้วฮะกำลังจะเดินไปหาอะไรกินตอนเช้านะครับขาหมูมันโถถ้าจะดีนะฮะแต่มาคนเดียวสงสัยจะกินไม่หมดเหมือนเดิมนะครับและนี่ก็คือหมู่บ้านสันติชนนะฮะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งที่เป็นร้านอาหารฝั่งนู้นกันดีกว่าฮะ ตอนนี้ก็จะมีร้านของฝากอะไรอีกเยอะแยะนะครับ แต่ตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในร้านอาหารนะครับ ร้านแรกเลย โอ้ ตรงนี้ก็มีบ่อน้ำนะมีปลาไหม โอ้ มีปลาคาร์ฟนะครับ ปลาพูดเพราะ เดี๋ยวเราไปหาตัวนั่งกันดีกว่าฮะ น่ะ น้องครับนั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหม ฝั่งนู้นก็ออกร้านเดียวกัน ครับเห็นฝั่งนู้น เดี๋ยวเลือกไปนั่งฝั่งนู้นเนี่ยฮะมันอยู่ในร่มหน่อย ครับสวัสดีครับ เอาละฮะทุกคนครับ คลิปนี้ผมต้องขออภัยที่ยังไม่ได้กินให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ มาดูว่าขาหมูหมั่นโถ อันเนี้ยขาหมูน้ำแดงกับหมั่นโถของที่นี่นั้นเป็นยังไงบ้างนะฮะ ดูสิครับดูแล้วมันนุ่มน่าทานเหลือเกินนะครับ และเนื่องจากวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าของปี 2563 นะครับ ผมขออวยพรให้ทุกคนจงประสบความสุข ความเจริญและความสำเร็จต้อนรับปี 2564 นะครับ สิ่งใดที่ ทำลงไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จในปี 2563 ก็ขอให้จงประสบความสำเร็จในปี 2564 นะครับทุกคน แล้วโรคภัยไข้เจ็บโควิดอะไรก็ขอให้จงมาลายหายไป ขอให้คนทุกท่านทุกคนนะครับ กลับมามีสุขภาพแข็งแรงทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจและสุขภาพเศรษฐกิจเงินทอง ขอให้ปีหน้าฟ้าใหม่รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันทุกๆคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าและเป็นคลิปปีใหม่นะครับทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะฮะ